สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่ศรีนวลซอยเสรีไทย 53 เมื่อวาน สั่งมาจากทาง Grab Food รู้สึกว่าอร่อยและให้เยอะนะคะ อร่อยมากเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กวันนี้เลยไปซื้อเองนะคะ ให้เยอะมากเลยค่ะ มีลูกชิ้นมี หมูมี ตับนะคะ น่ากินมากแล้วนี่เป็นน้ำ จะเทใส่ให้ดูเอามะนาวออกนิดนึง นะคะ แพ็กเกจก็ดูดีค่ะ มีชาติตระกูล ดูหรูหรา โอ้โห เทเข้าไป โอ้โห เป็นไงคะ นี่นะคะ โอ้โห นี่เส้นเล็กต้มยำ เส้นเล็กแบบโบราณ ต้มยำแบบโบราณเลย โอ้โห น่ากินสุดๆ แล้วเขาก็จะมีเครื่องปรุงที่แตกต่าง อันนี้คือพริก แบบนี้คั่วหอมๆ เผ็ดมากนะคะ กับน้ำส้ม เราจะไม่ปรุงเนาะ เพราะว่าร้านนี้รสชาติดีมาก นี่ค่ะ ยั่ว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  และอีกอันหนึ่งที่สั่งมา ข้าวกะเพราคุก ว้าว นะคะ น่ากินมากๆ 2 อย่างนี้นะคะ จากร้าน ครัวแม่ศรีนวลซอยเสรีไทย 53 ใครอยู่แถวนี้นะคะ เสรีไทยแวะไปชิมได้ อร่อยสุดๆค่ะ